ขอสวัสดี FC ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าของผมทั้ง 17,400 กว่าท่านแล้วในเวลานี้นะครับ ในช่วงเบรกสำคัญที่เป็นมงคลมากๆ เบรกนี้ ผมให้ FC ชมพระเครื่องสำคัญมากๆนะครับ ซึ่งเป็นพระเครื่องสำคัญที่ได้รับความนิยมมากๆของไทยเรานะครับ โดยเฉพาะภาคเหนือนะครับ ซึ่งนิยมมาตั้งแต่โบราณกาลแล้วผมบอกเลยว่าเป็นพระเปิดประมูลนะครับ เพราะเป็นพระเก่าที่ดูง่ายคมชัดเข้มขลังมากๆนะครับ นั่นคือพระปางลีลากุทุ่งเศรษฐีหรือกุวัดทุ่งเศรษฐีอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ เนื้อชินตะกั่วนะครับ เนื้อโลหะชินตะกั่วหรือเนื้อตะกั่วนะครับ เป็นเนื้อชินนะครับ พิมพ์ 2 หน้านะครับ หรือหลายท่านจะเรียกลีลาเม็ดขนุนนะครับ ก็เรียกอีกชื่อหนึ่งเดี๋ยวผมจะวางนะครับวางภาพนี้นะครับด้วยการใช้กล้องนะครับและให้เห็นด้านหน้าของพระสำคัญองค์นี้นะครับ ของจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ คือพระลีลานะครับ ชินสองหน้ากรุวัดทุ่งเศรษฐีอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรนะครับซึ่งเป็นเนื้อชินตะกั่วนะครับ เนื้อโลหะชินตะกั่วให้ FC ชมนะครับ ความงดงามเข้มขลังของวัตถุนะครับมงคลสำคัญนี้นะครับ องค์พระสำคัญคู่บ้านคู่เมืองของไทยนะครับ โดยเฉพาะเป็นพระสายภาคเหนือนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะให้ชมด้านหน้าก่อน ซึ่งจริงๆแล้วพระสำคัญองค์นี้มีสองหน้านะครับ ผมขออนุญาตขยายให้ชมบารมีของท่านและความเข้มขลังของท่านนะครับ เห็นเนื้อโลหะที่ปริแตกออกมานะครับ อย่างชัดเจน FC หลายท่านเข้ามาแล้วให้ลองสันนิษฐานดูว่าเป็นพระสำคัญรายการใดนะครับ ถ้าผมจะขยายส่วนเศียรของท่านนะครับส่วนเศียรของท่าน FC สังเกตดูนะครับตรงส่งเศียรของท่านแล้วก็ตรงใบหูของท่านนะครับพูดง่ายๆว่าตรงพระกรรณนะครับ และพระพักตร์ของท่านนะครับ จะเหมือนนะครับพระร่วงนะครับ พระในสมัยโบราณนะครับ จะเหมือนพระร่วงคล้ายๆพระร่วง ซึ่งพระในเครื่องทรงแบบนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าได้รับอิทธิพลมาจากศิลปะขอมนะครับ หรือศิลปะเขมรในยุคนั้นที่แผ่อิทธิพลไปยังภาคเหนือของไทยโดยเฉพาะจังหวัดสุโขทัยนะครับ ในสมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราช จะเรียน FC ว่าการที่พระองค์ทรงประดิษฐ์อักษรไทยนั้น พระองค์ไม่ได้เป็น บุคคลเริ่มแรกที่ประดิษฐ์ขึ้นมาจากอักษรนะที่ทรงคิดค้นเอง แต่ว่าพระองค์ทรงนำรูปแบบของ ศิลปะ ตัวอักษรนะครับ ตัวอักษรของเขมรหรือขอมนั้นมาปรับใช้นะครับ ซึ่งพระสำคัญองค์นี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ เครื่องทรงด้านบน FC สังเกตเห็นตรง พระพักตร์นะครับ และก็พระกันนะครับ และก็ ยอดมงกุฎที่ประทับตรงด้านบนเป็นยอดพระมอรีนะครับ ได้รับอิทธิพลมาจากศิลปะขอมนะครับ หรือศิลปะเขมรนะครับ แต่ไปเมื่อไปบวกกับศิลปะของภาคเหนือก็จะกลายเป็นพระรีรา นะครับกรุวัดทุ่งเศรษฐีพิมพ์2หน้านะครับ อันนี้ส่วนเสียงเดี๋ยวผมจะวางไว้ตรงนี้นะครับ จะเทคเป็นไลฟ์วางไว้ตรงนี้แล้วย่อลงไปให้ FC เห็น เต็มองค์เลยนะครับ FC ที่เข้ามารับชมเต็มองค์ เต็มองค์นี้เฉพาะด้านหน้านะครับ ส่วนด้านหลังผมจะรีวิวอีกครั้งหนึ่งและขอบคุณ FC มากนะครับ ฝากให้ชมนะครับ ฝากให้ชมบารมีของท่านนะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งพร้อม ๆ กันนะครับ พร้อม ๆ กัน ครับสำหรับ FC ที่เข้ามารับชมแล้วผมต้องขอบคุณ FC มากนะครับ เดี๋ยวผมจะขยายนะครับให้ชมองค์พระนะครับใกล้ๆ แล้วก็ซูมเข้าซูมออกนะครับจน FC เห็นรายละเอียดสำคัญไปเรื่อยๆนะครับ FC เห็นรายละเอียดนะครับในช่วงเบรกนี้เป็น take break นะครับ take live ที่ FC ผมเข้ามารับชมหลายท่านมากๆ ต้องขอบคุณมากๆนะครับ ท่านไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยเพราะอะไรครับเพราะพรุ่งนี้เป็นวันหยุดนะครับ อีกหนึ่งวันที่แสนพิเศษของ FC ที่วันเวลานั้นสำคัญมากๆผมเรียน FC ว่า ผมจะให้วันเวลาทุกนาทีมีคุณค่ามากๆนะครับ โดยเฉพาะคุณค่าต่อ FC ของผมนะครับ ดูรอยปริแตกของพระเครื่องสำคัญรายการนี้แล้วผมไม่ต้องอธิบายนะครับ ผมไม่ต้องอธิบายว่ามีความงดงามและเข้มขลังมากขนาดไหนนะครับ FC ดูเนื้อขององค์พระด้านหน้าแล้วดูรอยปริแตกที่เป็นธรรมชาตินะครับ เห็นแล้วนะผมจะเลื่อนกล้องมาให้ชมตรงรอยปริแตกเลย แค่นี้นะครับ แค่นี้ FC ก็จะรู้แล้วว่าเป็นพระเครื่องที่มีความงดงามและเข้มขลังมากๆนะครับ เข้มขลังมากๆ ซึ่งเป็นพระสำคัญคู่บ้านคู่เมืองของไทยโดยเฉพาะจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ สมัยก่อนนี้พระเครื่องนะครับ สายเหนือนี้โด่งดังมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพระรอดนะครับ พระกำแพงซุ้มกอนะครับ พระกำแพงซุ้มกอของจังหวัดกำแพงเพชรนะครับพระร่วงลางปืนนะครับ หรือจะเป็นพระสำคัญอีกนะครับ พระร่วงนั่งลพบุรี พระร่วงนั่งม่วงคล่อมนะครับพระรอดพระเปิมลำพูนนะครับ พระรอดดำลำพูนนะครับและก็พระอื่นๆสำคัญอีกมากมายนะครับ ซึ่งเป็นบางองค์นั้นเป็นหนึ่งในเบญจภาคีของไทยนะครับ FC คิดว่านะครับพระเครื่องเหล่านั้นมีความสำคัญมากขนาดไหนนะครับ ถึงขนาดเวลาออกรบจะต้องพกติดตัวตลอดเวลานะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ และผมเรียน FC ว่าพระสำคัญรายการนี้เป็นพระรายการนิยมและเปิด ผมบอกเลยเปิดประมูลเลยนะครับ ผมเองมีพระสำคัญรายการนี้กู่วัดทุ่งเศรษฐีนะครับ เมืองกำแพงเพชรนี้มีอยู่ 2 องค์เท่านั้นในพิมพ์แบบนี้นะครับ ที่มีรอยปริแตกเป็นเนื้อตะกั่วนะครับ ขนาดเท่ากันด้านหลังนะซีชมด้านหลัง จะคล้ายๆกันแต่ด้านหลังโหนะครับ ผมคงไม่ต้องอธิบายนะ แค่นี้เห็นแล้วไม่ต้องอธิบายนะครับ ว่าเข้มขลังงดงามมากขนาดไหนดูครับ ดูรอยปริแตกขององค์พระ FC ดูเลยนะครับ ชมเลยแล้วใช้วิจารณญาณของ FC เองนะครับ ไม่ต้องไปเชื่อใคร และก็นะครับผมต้องการให้ FC เชื่อมั่นในตนเอง แล้วก็เชื่อว่าพระสำคัญรายการนี้โอ้นะครับ ผมขยายก่อนดูนะครับ ผมให้ดูเลยครับ ให้ดูรอยปริแตกแท้ๆที่เป็นธรรมชาติเลยครับ ดู FC ดูเลยนะครับ FC เข้ามาดูไลฟ์ของช่องเราไม่ต้องรีบครับ ชมได้เลยนะครับ FC ชมบารมีของท่านอย่างเต็มที่ ถ้าผมยกกล้องขึ้นไปตรงมุมสูงด้านเศียรของท่านนะเห็นไหมครับ สุดยอดเข้มขลังมากโอ้โหตอนนี้ FC เข้ามาชมหลายท่านมากๆขอบคุณมากๆนะครับ ท่านยังไม่นอนเลย เวลานี้เป็นเวลาสำคัญเป็นเวลามงคลนะครับ ดูเลยรอยปริแตกที่เห็นนะครับ อีกสักหน่อยทำไมผมไม่ใส่กรอบนะครับ เพราะการใส่กรอบนั้นทำให้องค์พระขูดกับโลหะนะครับ ถ้าไม่แขวนคอหรือขึ้นคอ ผมเองจะเก็บไว้ในถุงพลาสติกธรรมดานี่แหละครับ เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้องค์พระสึก แล้วผมจะแยกเป็นรายการพระเครื่องสำคัญไว้ในกล่องนะครับ อย่างดีเลยนะครับห่อถุงพลาสติกไว้แล้วไว้เก็บไว้ในกล่องเลยนี่สุดยอดเข้มขลังมากๆสำหรับพระเครื่องสำคัญรายการนี้นะครับ ขอบคุณ FC มากผมจะ ย่อลงนะครับ ย่อลงให้ชมท่านด้านหลังนะครับ ด้านหลังอีกด้านหนึ่ง สุดยอดนะครับ สุดยอดมากๆนะครับ พระนะครับลีลาสองหน้ากรุวัดทุ่งเศรษฐีอำเภอเมืองกำแพงเพชร นะครับ เนื้อชินตะกั่วนะครับ เนื้อชินตะกั่วสองหน้าครับ เนื้อชินตะกั่วสองหน้า FC ชมเองเลยนะครับ FC ชมเองเลย ผมไม่ต้อง อธิบายนะครับ FC จะทราบดีว่ามีความเข้มขลังและคมชัดมากขนาดไหน เดี๋ยวผมจะย่อขยายถอยกล้องลงมา ให้ชมตรงส่วนนะครับพระบาทของท่าน FC สังเกตดูพระบาทของพระปางลีลาหรือพระพิมพ์ลีลานะครับ ท่านจะยกพระบาทขึ้นนะครับ เห็นไหมครับเป็นลักษณะของการก้าวเดิน นะครับ ประทับ พระบาทไว้แบบนี้นะครับ แบบ ยกขึ้นนะครับ ยกน่องขึ้นด้านหนึ่งนะครับ ครับ FC ชมไปเลยนะครับ ผมจะนะครับให้ FC ชมพร้อมๆกับการนั่งปฏิบัติงานของผม นะครับ ในส่วนอื่นที่เป็นประโยชน์สำหรับการศึกษานะครับ ในระหว่างนี้ผมจะวางเทคมุมกล้องไว้อย่างนี้ แล้วผมก็อยู่กับกล้องนี่แหละครับ ก็ทำควบคู่กันไป เพื่อที่ผมได้รับชมความงดงามของพระเครื่องสำคัญนะครับของ ไทยเราโดยเฉพาะในสมัยสุโขทัยนะครับ ย้อนหลังกลับไปนะครับ นั่นคือพระนะครับ ลีลากรุทุ่งเศรษฐีนะครับ พระลีลาทุ่งเศรษฐีพิมพ์สองหน้าเนื้อชินตะกั่วองค์นี้นะครับ เป็นลีลาขนาดเล็กนะครับ บางท่านเรียกว่าลีลาเม็ดขนุนนะครับ แต่เป็นเนื้อชินตะกั่วนะครับ เพราะฉะนั้นพระเครื่องสำคัญรายการนี้จึงมีความงดงามเข้มขลังกลับไปที่ด้านหน้า สองด้านนี้ไม่รู้ว่าด้านไหนเป็นด้านหน้าด้านไหนเป็นด้านหลังนะครับ แต่ว่าแต่ละด้านเหมือนกันเลย นี่คือลักษณะของพระลีลาสองหน้านะครับ เห็นไหมครับ ชัดเจนมากๆเนื้อชินตะกั่วนะครับ ถ้าพูดตรงๆก็คือว่าเราก็คือเนื้อตะกั่วนั่นแหละ แต่ผสมโลหะอื่นเข้าไปด้วยนะครับ ไม่ได้มีแต่ตะกั่วอย่างเดียวครับ คือมีโลหะสำคัญหลายอย่างนะครับ ข้อดีของและข้อที่น่าสนใจและทำให้พระในสายเหนือมีคุณค่าและมูลค่าก็คือการเป็นโลหะผสมนะครับ ส่วนมากพระสายเหนือจะเน้นโลหะนะครับ จะไม่เหมือนพระสายอีสานนะพระสายอีสานอย่างพระครูนาดูนบ้านภูมิลำเนาเกิดของผมเนี่ยจะเป็นพระเนื้อดินทั้งหมดนะครับแต่นี้พระลีลาสองหน้านี้จะเป็นนะครับ เนื้อชินนะครับ หรือโลหะชินเงินนะครับชินตะกั่วนะครับทานโทษนะครับ บางองค์ก็ชินเงินนะครับ ก็คือเนื้อเงินและผสมโลหะสำคัญอื่นนะครับ ขอบคุณ FC ที่เข้ามารับชมโหนะครับ FC เข้ามารับชมหลายท่านมาขอย่อลงไปให้เห็นนะครับ เห็นไหมครับ องค์เล็กๆขออนุญาตประคองขึ้นมาให้ชมใกล้ๆนะชมขึ้นมาใกล้ๆประคองครับ ให้ FC เห็นเลยนะครับ ดูจะได้ดูองค์ประกอบและพุทธลักษณะนะครับ ขององค์ท่านนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง ผมยกกล้องนิดนึงเพราะว่ากล้องอยู่ใกล้กับตัวองค์พระทำให้มีการซูมเข้าซูมออกภาพอาจจะเคลื่อนนะครับ เห็นไหมครับรอยปริแตกนะครับ รอยปริแตกรอยแยกนะครับ เป็นธรรมชาติมากๆผมไม่ต้องบอกหรอกครับว่าเก่าไหม เห็นแค่นี้ก็เก่ามากๆแล้วผมบอกเลยพระสำคัญนี้นะครับ ผมบอกเลยครับ เป็นพระรายการเปิดประมูลนะครับ เป็นพระรายการเปิดประมูลนะครับ ไม่ใช่พระแบบว่าเปิดแบ่งครับ ผมไม่เปิดแบ่งครับผมไม่ได้เปิดแบ่งให้ท่านใดไปเลยต้องพิจารณาก่อน ยิ่งดูก็ยิ่งสวยยิ่งดูก็ยิ่งชัด เลื่อนเข้าไปขยายเข้าไปโหนะครับ เห็นไหมครับรอยปรีแตกสวยมากๆ เลื่อนลงมานะครับ เลื่อนลงมาให้ชมทั่วองค์พระเลย สุดยอดเข้มขลังมากๆอ่ะผมย่อลงไปครับ ย่อลงไปแล้วก็ขยายอีกครับ ขยายตรงองค์ท่านนะครับ สุดยอดนะครับ รอยปรีแตกนั้นเป็นรอยธรรมชาติของเนื้อชินตะกั่วนะครับ และผมจะวางองค์ท่านไว้ตรงนี้ แล้วก็ฉายวิดีโอเทคไว้ตรงนี้ เพื่อให้ FC ได้เข้ามารับชมเพิ่มเติมจะได้เห็นว่า เอ๊ะตรงหน้านี้นะครับ คือพระเครื่องสำคัญรายการใดและทำไมมีความเข้มขลังงดงามมากขนาดนี้นะครับ ขอ FC ได้รับสิ่งดีๆนะครับ ให้สิ่งใดผม สิ่งนั้นกลับไปตอบแทน FC ผมเป็นร้อยเท่าพันทวีนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ผมเชื่อในกฎแรงดึงดูดและ vibration ที่เป็นพลังงานบวกนะครับ เราจะได้รับสิ่งดีๆ ก็ต่อเมื่อเราได้ให้สิ่งดีๆแก่ผู้อื่น ตามกฎของการให้และกฎแรงดึงดูดนะครับ ผมเองมีภารกิจสำคัญอยู่หลายส่วนนะครับ แต่ผมเรียน FC แล้วว่าผมจะไม่ลืมทำภารกิจสำคัญ นี้ก็คือการรีวิวพระเครื่องสำคัญให้กับ FC ผมได้รับชมรับฟังกันนะครับ ไม่ว่าจะดึกขนาดไหนนะครับ ยิ่งเวลาดึกบางท่านก็ชอบนะครับ เพราะว่า อากาศมันดีแล้วก็บรรยากาศมันเงียบได้นะครับ บางท่านก็ พักหรือนอนอยู่ตามทุ่งนาก็มี แต่ว่านะครับผมบอกเลยว่าพระเครื่องสำคัญทุกรายการที่รีวิวล้วนมีคุณค่านะครับ ในด้านของพุทธศิลป์นะครับ ในด้านของความเข้มขลังนะครับ บางท่านที่นะครับมาเช่ากับผมเนี่ย มาขอเช่าบูชา บางท่านไม่ได้ดูเลยว่าพระนี้เก่าไหมนะครับ ถ้าอยากได้ก็คือเช่าไปเลย เพราะว่าเขาบอกว่า ผมชอบครับ หนูชอบค่ะนะครับในลักษณะที่ว่าเป็นศิลปะเขาก็ชอบไปเลยอย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นความชอบนะครับในเรื่องของพระเครื่องเนี่ย จึงเป็นสิ่งที่นะครับขึ้นอยู่กับตัวบุคคลนะครับ ขึ้นอยู่กับตัวบุคคล แล้วผมเรียน FC ว่านะครับ ผมเรียน FC ว่า พระเครื่องสำคัญทุกรายการนะครับของช่องเราเป็นพระเครื่องที่มีคุณค่าและมีมูลค่า นะครับ ดังนั้นผมเรียน FC ว่า ผมเป็นผู้ที่มีใจรักศรัทธาในงานพระเครื่องมากๆนะครับ และรู้ว่าท่านใดศรัทธาและรักเหมือนผมเนี่ย ผมจะดีใจมากนะครับ เพราะว่าเราจะได้ช่วยกันขยายงานพระเครื่องสำคัญและวัตถุมงคลนะครับ ต้องขอบคุณ FC มากๆเลยนะครับ ผมจะทิ้ง นะครับ วิวไว้ในไลฟ์ตรงนี้นะครับ เพื่อให้ FC ที่เข้ามาทีหลังได้รับชม นะครับ พร้อมกับการรับชมวัตถุมงคลนะครับ ก่อนการเข้านอนนะครับ ที่จะได้รับสิ่งดีๆจากอาจารย์ X Live วันนี้นะครับ ขอบคุณท่านที่เช่าบูชาพระเครื่องเหรียญสำคัญวัตถุมงคลของช่องเราทุกรายการนะครับ ขอให้ท่านได้รับสิ่งดีๆ ดังที่ผมเรียนว่าท่านได้ให้สิ่งดีผมมา สิ่งดีเหล่านั้นจะกลับไปตอบแทนท่านนะครับ เป็นหลายร้อยเท่า เพราะความดีของเรานะครับจะสร้างสรรค์สิ่งดีให้กับเรานะครับ เพราะความไม่ดีของเราจะนำพาสิ่งไม่ดีมาให้กับตัวเรานะครับ มันเป็นกฎของธรรมชาติและกฎแรงดึงดูดในเรื่องของ vibration และพลังงานบวกนะครับ ช่องของเราเป็นช่องแห่งพลังงานบวก ช่องของเราเป็นช่องแห่งความดี ช่องเราเป็นช่องแห่งวิถีพุทธศาสนานะครับ ที่ นำพา ให้เกิดสิ่งดีๆ ทั้งโชคลาภและสิ่งที่เป็นมงคลนะครับ ผมเรียนว่า ทุกอย่างนะครับที่เราได้ทำ ก็ล้วนแต่นำประโยชน์มาให้กับ FC นะครับ อันนี้ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าองค์ท่านนะครับ ใครที่ยังเข้ามารับชมทีหลัง พลิกไปชมด้านหลังอีกครั้งหนึ่งนะครับด้านหลังครั้งหนึ่ง FC หลายท่านเห็นแล้วนะครับ พระสำคัญองค์นี้ท่านจะเอียงไปด้านซ้ายนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าองค์ท่าน มีเนื้อโลหะที่ไม่เสมอ เพราะเป็นธรรมชาติไม่ได้ใช้บล็อก ทำเหมือนสมัยใหม่นะครับ เป็นบล็อกสมัยโบราณจะเป็นแบบนี้นะครับ เอียงไปด้าน ซ้ายเล็กน้อยทำให้นะครับ เวลาวางองค์พระองค์พระจะตะแคง นะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับ แต่พูดถึงเรื่องความคมชัดเข้มขลังหรือความเก่าแก่ ผมไม่ต้องบอกหรอกครับ FC ดูก็รู้แล้วว่าเก่าขนาดไหนนะครับ และมีคุณค่ามากขนาดไหน ระหว่างการที่ผมรีวิว FC อาจจะได้ยินเสียงดังนะครับของวัตถุต่างๆ เนื่องจากว่าผมปฏิบัติงานนะครับที่เป็นประโยชน์ต่อหน้าที่ราชการและก็ปฏิบัติงานต่อนักเรียนนะครับที่มีประโยชน์ไปควบคู่กันนะครับ ผมใช้เวลาตรงนี้เกิดประโยชน์แม้ว่าจะเป็นวันหยุดแต่ผมก็ทำปฏิบัติงานอย่างอื่นด้วยนะครับ ขอบคุณ FC มากๆนะครับที่ช่วยเข้ามากด Subscribe กดติดตามกดแชร์ กดวิวและ Take รีวิวรวมถึง FC ที่ชอบบูชาพระเครื่องเหรียญสำคัญวัตถุมงคลของเราทุกรายการ ขอ FC ผมจงมีความสุขสำเร็จสมหวังนะครับ ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้รับสิ่งนั้นนะครับ และหากท่านมีความสนใจพระเครื่องรายการใด ขอให้ท่านติดต่อผมมาด้วยตัวของท่านเองนะครับ ผมจะพิจารณา การให้เช่าบูชาอีกครั้งหนึ่งว่าผมจะให้ท่านเช่าบูชาหรือไม่ เพราะผู้ที่จะเช่าบูชาพระเครื่องจากช่องของเรา จะต้องเป็นผู้ที่มีใจรักศรัทธาพระเครื่องมากๆนะครับ ถ้าไม่มีใจรักศรัทธาผมก็อาจจะไม่ยอมให้ท่านเช่าไป เพราะว่านะครับเรา เน้นที่คนที่มีใจรักในงานพระเครื่อง และศรัทธาในงานพระเครื่องเหรียญสำคัญวัตถุมงคลจริงๆนะครับ ต้องขอบคุณ FC จริงๆ หลายท่านเข้ามา take Subscribe และ Take Review นะครับ อยู่เป็นประจำนะครับ สิ่งใดดี ดีที่ส่งมาให้ผมนะครับ สิ่งนั้นกลับไปตอบแทน FC ผม เป็นหลายร้อยเท่าพันทวีนะครับ ในหนึ่งวันการเดินทางของเวลาเป็นไปไวมากนะครับ ไวมากๆเลย และผมเชื่อมั่นว่า FC ผมจะใช้ 1 วันให้เกิดประโยชน์คุ้มค่านะครับ เหมือนกำลังที่ผมกำลังทำอยู่นี้นะครับ ในแต่ละวันผมจะมีภารกิจต่างๆ มากมาย แต่ภารกิจที่ผมไม่ลืมเลยคือการ test รีวิวนะครับ พระเครื่องสำคัญให้กับ FC ผมได้รับชมรับฟังร่วมกันนะครับ โอ้ ดูการปริแตกขององค์พระแล้วแทบไม่ต้องอธิบายเลยว่าเก่าแก่เข้มขลังขนาดไหนนะครับ ครับสำหรับท่านที่เข้ามารับชมในไลฟ์นี้นะครับ ผมขอบคุณท่านมากจริงๆนะครับ ถือว่าท่านได้ให้ความสำคัญกับงานพระเครื่อง และให้คุณค่านะครับ ที่ผมรีวิวและเรียน FC แล้วว่าพระเครื่องสำคัญองค์นี้คือ พระนะครับลีลานะครับกรุทุ่งเศรษฐีนะครับ จังหวัดกำแพงเพชรนะครับอำเภอเมืองกำแพงเพชรพิมพ์2หน้านะครับ พิมพ์2หน้าเนื้อชินตะกั่วนะครับ เนื้อชินตะกั่วซึ่งด้านหน้าเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ คือหลายท่านเรียกพระนะครับ พิมพ์นี้ว่า พิมพ์ลีลาหรือพระลีลาเม็ดขนุนนะครับ สุดยอดแห่งพระเครื่องสำคัญนะครับยอดแห่งพระเครื่องสำคัญที่มีพุทธคุณนะครับ ครอบจักรวาลนะครับ พุทธคุณสูงมากๆนะครับ ผมเรียน FC ว่าเป็นพระเครื่องรายการสำคัญมากๆและผมเชื่อว่า FC หลายท่านจะรู้จักนะครับ พระเครื่องสำคัญนี้ดีหลายท่านจะรู้จักพระเครื่องสำคัญนี้ดีมากๆนะครับ ซึ่งผมต้องขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ที่ช่วยมากดติดตามกดแชร์กดวิวและเช็ค Subscribe นะครับเช็ครีวิวขยายงานพระเครื่องไปยัง FC ท่านอื่นนะครับ ท้ายนี้นะครับผมขอปิดเบรกนี้นะครับ ปิดเบรกนี้ด้วยพระเครื่องสำคัญรายการนี้และก็ stream นะครับในไลฟ์นี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ในไลฟ์หน้านะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ